Guten Morgen สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เช้าวันแรกของน้ำผึ้งในกรุงเวียนนา เมืองหลวงของสาธารณรัฐออสเตรียที่น้ำผึ้งเดินทางมาเที่ยวละไมในครั้งนี้แหมอาจจะดูเหงาเหงาไปหน่อยใช่ไหมล่ะคะ ก็เพราะว่าคุณอาแนทที่พาน้ำผึ้งเที่ยวมาด้วยกันตั้งแต่เมืองซาวส์บวร์กนะสิคะ ติดธุระสำคัญซะแล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยน้ำผึ้งอยู่นะคะ แนะให้เด็กไทยในออสเตรียคนหนึ่งมาเป็นมัคคุเทศก์พาน้ำผึ้งไปลันลาในเวียนนาแทนค่ะ
ตุ้งหนิงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พี่น้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออดีใจที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ
พอดีว่าคุณอาพี่อะค่ะบอกว่าให้มาเจอหนูที่นี่ ก็ รบกวนหน่อยนะพาพี่เที่ยวหน่อยนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะที่อย่างนั้นที่แรกที่เราจะไปในวันนี้จะเป็นที่ไหนดีเอ่ย
วันนี้เราจะไป Museum of Military History นะคะ หรือว่าเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า Heeresgeschichtliches Museum
สำเนียงดีเนาะ <laughs> เพราะว่าอะไร
<laughs> ก็จะเป็น museum ที่เก็บจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติระบบการจัดการทางทหารของประเทศออสเตรียค่ะ
ค่ะ
อืมไปงั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย ไปเลยกันเลย
น้องตุ้งหนิงนักศึกษาชาวไทยที่มาฝึกอบรมและศึกษาต่อด้านการขับร้องในกรุงเวียนนา ด้วยน้องเขาเรียนอยู่ที่นี่ตั้ง 4 ปีแล้วนะคะ เขาก็เลยพูดอ่านภาษาเยอรมันได้พอสมควร และรู้จักสถานที่น่าสนใจหลายแห่งเลยล่ะค่ะ วันนี้น้ำผึ้งก็เลยได้โอกาสกระชากไว้ตัวเองสักหน่อยค่ะ เพื่อที่จะได้เที่ยวกับน้องได้อย่างที่ไม่เคอะเขิน ว่าแล้วก็ตามน้ำผึ้งมาเลยนะคะ
คนที่ออกแบบฮันเซนคนนี้นะคะเขาก็คือเป็นคนที่ออกแบบตึกรัฐสภากับ Musikverein ที่เป็นหอแสดงดนตรีสำคัญของที่นี่ด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูตึกสองตึกนี้กันค่ะ
อืม เพราะว่าคนนี้ออกแบบเก่งเนาะ
<chuckles> เป็นชาวเดนมาร์กค่ะ
อ๋อเป็นชาวเดนมาร์ก ชื่อพิพิธภัณฑ์นี้อะชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้อะ
ชื่อว่า Heeresgeschichtliches Museum ค่ะ
เดี๋ยวลองพูดนะมีตัวหนังสืออยู่นะ Heerles กิชิ
Geschichtliches
กิชิลิเชสมูเซอุม
Museum Geschichte เนี่ยแปลว่า history ค่ะ Geschichte
อื ม
ก็คือเป็น Museum of Military History
โอ้ พูดภาษาไทยดีกว่า
<laughs>
<laughs> โอเคเลย
ค่ะ
ตึกนี้ก็สวยเนาะโอ้เข้ามาด้านในตึกนี้ก็สวย สวยมากๆเลยอ่ะ
งั้นเราเข้า
มีความน่าสนใจตั้งแต่ตัวตึกแล้วข้างในต้องน่าสนใจมากๆป่ะ
เราต้องลองเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่เข้าเลย น้องเขาไปติดต่อให้เราอยู่ค่ะเพื่อที่จะให้ทางรายการของเรานะคะได้เข้าไปถ่ายข้างในนี้ แล้ว พึ่งนะคะเมื่อตะกี้เนี่ยก็เลยเอากระเป๋าของตัวเองค่ะไปฝากด้านในแล้วจะได้ไม่เป็นภาระเดี๋ยวรอน้องเขาแป๊บหนึ่ง
ไปค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ จริงๆแล้วตึกเนี้ยค่ะเป็นตึกเป็น museum ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปค่ะ
เก่าแก่ที่สุดในยุโรป
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็รูปปั้นคนที่เราเห็นรอบๆเนี่ยค่ะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของที่นี่ทั้งหมดเลยในช่วงยุคสงครามค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เห็น ข้างบนตรงกลางเลยนะคะพี่น้ำผึ้งอันนั้นคือกษัตริย์
อือฮึ
จักรพรรดิฟรานซ์โยเซฟที่หนึ่งค่ะ
The Museum of Military History หรือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์การทหารเวียนนาแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดของออสเตรียเลยก็ว่าได้ค่ะ เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1850 ในรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่ 1 แห่งออสเตรียค่ะ แต่เดิมนะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นคลังสรรพาวุธ แต่ในปัจจุบันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา เหตุการณ์สำคัญต่างๆ ระบบการจัดการทางการทหาร มีอาวุธ เครื่องแบบ เทคโนโลยีทางการรบ เหรียญ เครื่องหมาย และตราสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ตัวอาคารนะคะเคยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีทางอากาศในปีค.ศ. 1944 แต่ก็ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่หลังจากนั้น และกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของออสเตรียและยุโรปมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ห้องนี้นะคะพี่พึ่งที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้คืออาวุธของตุรกีค่ะเป็นอาวุธที่ตุรกีทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ครั้งที่สองที่มาบุกเวียนนาค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรูปภาพสงครามระหว่างตุรกีกับออสเตรียด้วยค่ะ ไปดูกันไหมคะ
เหรอ ดูจ้ะ โอ้อาวุธเขาแปลกๆเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะตรงนี้เห็นตรงนั้นเป็นสเตฟานโดมเห็นไหมคะที่มีโดมสูงๆขึ้นไป
ตอนช่วงสงครามใช่ป่ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ แล้วสีแดงนี่ก็คือตุรกีใช่ไหม
ค่ะแล้วก็บุคคลสำคัญที่ได้ขับไล่ตุรกีออกจากออสเตรียนะคะก็คือท่านนี้เลยค่ะเจ้าชายยูจีน บนรูปนี้นะคะที่ขี่ม้าสีขาวอยู่
เจ้าชายยูจีน
ใช่ค่ะ
โอ้ยรถถังเต็มไปหมดเลยนึกว่าสวนอะไรสุดยอดเลย โอ้โหมีกี่รุ่นเนี่ย
Panzergarten หรือที่น้ำพึ่งเรียกกันเองว่าสวนรถถัง พอเข้ามาในสวนก็ต้องร้องโอ้กันเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในสวนแห่งนี้ล้วนแล้วแต่มียานรถหุ้มเกราะคันใหญ่ๆของจริง จากสมรภูมิรบที่เขานำมาจัดแสดงไว้จนเต็มพื้นที่ของสวนเลยล่ะค่ะ และถึงแม้ว่าน้ำผึ้งนะคะกับน้องตุ้งหนิงจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องยานพาหนะแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ขอบอกตามตรงเลยนะคะว่า รู้สึกได้ถึงความน่าเกรงขามของคุณปู่รถถังแต่ละคันนี้อยู่เหมือนกันค่ะ พอเริ่มคุ้นเคยก็ชักจะคึกคักซะแล้วสิคะ น้องตุ้งหนิงเป็นเพื่อนเที่ยวที่กระฉับกระเฉงจริงๆค่ะ และตอนนี้กำลังจะพาน้ำผึ้งไปชมมหาวิหารประจำกรุงเวียนนา ด้วยการนั่งรถราง และไปต่อรถไฟใต้ดินนี่แหละค่ะ
และนี่นะคะก็คือสเตฟานโดม สวยงามมากค่ะ อยู่ใจกลาง กรุงเวียนนาเลยนะคะ กำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าน้ำผึ้งมายืนมองอะไรอยู่แทนที่จะไปมองสเตฟานโดม แต่เพิ่งมามองตึกใหม่ตึกนี้เพราะเพิ่งสังเกตดูค่ะว่ารอบๆบริเวณนี้ล้วนแล้วแต่จะเป็นตึกเก่าทั้งหมดเลยนะคะ แต่จะมี ตึกนี้เพียงแค่ตึกเดียว ซึ่งเป็นตึกใหม่เพิ่งอยากให้คุณผู้ชมมองที่ตรงกระจกนะคะ มีภาพสะท้อนของสเตฟานโดมไปเกิดที่บนกระจกของตึกนี้
St. Stephen's Cathedral หรือสเตฟานโดมแห่งนี้นะคะ เป็นมหาวิหารโรมันคาทอลิกที่เก่าแก่ และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเวียนนาค่ะ สถาปัตยกรรมที่เห็นในปัจจุบันแบบโรมาเนสและโกธิก ซึ่งตั้งอยู่บนซากเดิมของสองโบสถ์ที่สร้างมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีคศ 1137 ค่ะ แรกเริ่มที่มีการสร้างโบสถ์นั้นนะคะ ก็เพื่ออุทิศแด่นักบุญสตีเฟนค่ะ ต่อมาในปีคศ 1258 ได้มีเหตุเพลิงไหม้ทำลายโครงสร้างเดิมของโบสถ์ไปหมด จึงมีการก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นที่ตำแหน่งเดิม และก็มีการต่อเติมตกแต่งอีกหลายครั้งเลยล่ะค่ะ หอสูงใหญ่ทางด้านทิศใต้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เขาเรียกว่าซูเทม มีความสูง 136 เมตรเลยล่ะค่ะ สร้างขึ้นในช่วงปีคศ 1368 ถึง 1433 ใช้เวลาในการก่อสร้างนานเลยทีเดียวนะคะถึง 65 ปีค่ะ ส่วนหอทางด้านทิศเหนือที่เรียกว่านอร์เทมจะเห็นได้ว่ามีระฆังแบบแกว่งใบใหญ่ที่สุดในออสเตรีย ที่เขาเรียกกันว่าพุมเมริน ได้มีการหล่อขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคศ 1711 โดยใช้ปืนใหญ่นะคะจำนวน 208 กระบอก ที่ยึดได้มาจากข้าศึกที่มารุกรานเวียนนานั่นเองค่ะ ส่วนโครงสร้างที่เก่าแก่สุดของมหาวิหารในขณะนี้นะคะก็คือประตูยักษ์ซึ่งเป็นทางเข้าหลักด้านทิศตะวันตกนะคะ รวมทั้งหอไฮเดน หอคอยโรมันที่ขนาบข้างทั้งซ้ายและขวาของประตูยักษ์ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วใครนะคะที่ อยากจะนั่งรถนะคะเรียกว่าบรรยากาศสบายๆชมเมือง เวียนนานะคะก็เนี่ยค่ะสามารถแบบเป็นแบบจักรยานเนี่ยค่ะ สามล้อถีบเนี่ยนะคะหรือไม่ก็เป็นรถม้า นะคะก็จะมีรถม้าอยู่ด้านๆข้างโบสถ์นะคะให้คนได้เช่า ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อันนี้ก็รถม้าจอดกันเป็น แบบเรียกว่าทั้งแถบเลยนะคะรอนักท่องเที่ยวนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยละลานตาไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะไปเส้นทางไหนดีอะเพราะว่าเราอยากจะไปช้อปปิ้งนะคะ มาทาง นี่ถนนนี้นะคะก็เรียกว่า Kärntner Straße นะคะก็จะขายสินค้านะคะทั่วไปนะแต่มันเป็นเส้นทางค่อนข้างจะยาวหน่อยนี่ และสำหรับคนที่อยากจะมาช็อปแบบแบรนด์เนมนะคะ ก็ต้องมาเส้นนี้เลย เส้นกราเบนค่ะ
บนถนนช้อปปิ้งสายสำคัญอย่างกราเบนนี้ มีร้านค้าแบรนด์ดังๆ มาเปิดบริการนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะ เดินชมเพลินๆ ไม่ทันไร น้ำผึ้งก็มาสะดุดตากับประติมากรรมอนุสรณ์สถานกลางลานแห่งนี้ The Pest Euler หรือแพคคอลัมแห่งนี้ เป็นอนุสรณ์โรคระบาด ที่พระจักรพรรดิเลโอโปลด์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ทรงตั้งปณิธานที่จะสร้างขึ้น เพื่อรำลึกถึงความทุกข์ยากและความตายของผู้คนที่ต้องเผชิญกับโรคระบาดครั้งใหญ่ในปีค.ศ. 1679 และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 70,000 คนนะคะ อนุสรณ์แห่งความเมตตาแห่งนี้เริ่มแรกนะคะสร้างด้วยไม้ แต่หลังจากนั้นในปีค.ศ. 1683 ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นคอลัมน์หินอ่อนแกะสลักสูง 18 เมตร สไตล์บาโรกอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่พึ่งหลังจากปล่อยพึ่งไปเดินช้อปปิ้ง street แคท
ชิลมากเลย
ได้ของมาเยอะไหมคะ
ไม่ได้ของเลยอะจ้ะเพราะว่าพี่ก็สนุกสนานตามเรื่องตามราวนะ แล้วก็พี่เองอะพี่กะว่าค่อยซื้อวันหลัง เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอะมีโปรแกรมไปที่อื่นต่อใช่ปะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามีนัดจะไปทานข้าวปาร์ตี้บาร์บีคิวที่บ้านนอกเมืองเป็นบ้านสวนของเพื่อนคุณอาแนท
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกันนะ คุณน้าเลอนัทเป้เลยใช่ไหม เออเพราะว่าเคยคุณน้าเลอนัทเป้เนี่ยเขาเคยมาดูแลแม่ด้วย
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะพี่น้ำผึ้งบ้านของคุณอาเลนเต้เพื่อนคุณอาแนท
อืมบ้านน่าอยู่กันเนาะโอ้บรรยากาศดีมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ น่าอยู่มาก ใช่เป็นคลองชื่อว่าโดนัลโอเดอร์คานาล
อาเนทเฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ สนุกสนานกันใหญ่
Hello จำได้ไหม Frau Renate?
ค่ะสวัสดีค่ะ Auntie ค่ะ
Nice seeing you again.
ค่ะขอกันทีนะ
Hello. Welcome to our house.
Hug me please.
I'm so happy.
แหมนานๆนะคะจะได้มาบาร์บีคิวปาร์ตี้อย่างนี้สักทีก็สนุกไปอีกแบบค่ะ เพื่อนของคุณอาแนทอัธยาศัยดีกันทุกท่านเลยล่ะค่ะ ให้ความเป็นกันเองกับน้ำผึ้งมากๆ เลยทำให้คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กๆ เวลาที่ท่านแม่พาน้ำผึ้งไปทานเลี้ยงสังสรรค์กับพระสหายของท่าน ก็มักจะครื้นเครงกันอย่างนี้ล่ะค่ะ ได้กลับมาเยี่ยมเยือนกรุงเวียนนาอีกครั้งในวันนี้ น้ำผึ้งก็ได้สัมผัสรสชาติของการท่องเที่ยวไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่แค่วันแรกในกรุงเวียนนาเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายแห่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดละ คงต้องกลับมาติดตามชมกันต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็น